อันนี้นายทองเหม็นนะครับ นี่อยู่ในตับวีรชนบ้านบางระจันนะครับ นายทองเหม็นนะครับ หนึ่งในนักรบผู้กล้าของเรานะครับ ดูดิครับเขาเป็นบอนใบยาวสวยฮะน่ารักเลยนะครับ ไอเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าที่ที่จริงแล้วใบมันใหญ่กว่านี้นะครับ ใหญ่กว่านี้แต่ไม่มากนะครับ ที่ใบมันเล็กเพราะอะไรรู้ไหมครับ <laughs> นี่ มันแน่นแล้วครับ อยู่ในกระถางแปดนิ้วเนี่ยนะครับ แล้วดูดีนะครับ กอเบลเลอร์แน่นเลยนะครับ น่าจะมี หกถึงเจ็ด ต้นได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดพี่คนไหนรับไปนะครับ เอาไปเปลี่ยนใส่กระถางนะครับ ให้ใหญ่กว่านี้ได้เลยนะครับ นะครับ แล้วใบจะใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับ นี่นายทองเหม็นเนี่ยเขาเป็นบอนใบยาวนะครับ แล้วดูดิข้างใบเขากระดิกเอ้ยเขาเขากระดกเนี่ยเนี่ยผมจะพูดว่ากระดิกมันดุกดิกดุกดิกมันน่ารักนี่นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ใบกระดกเป็นริ้วยาว แหลมมาปลายใบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ น่ารักดีนะครับนายทองเหม็นนะครับ แล้วที่สำคัญสีเขาเข้มสดมากๆเลยนะครับ ปกติมันจะไม่แดงขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมเลี้ยงนอกตู้นะครับ แล้วก็สภาพแสงค่อนข้างโอเคเลยครับ ไม้แข็งแรงแล้วแน่นอนนะครับ นี่ครับ นายทองเหม็นนะครับ น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นนะฮะอยู่ในกระถางเดียวกันนะครับ เป็นไม้กอแบบนี้เลยนะครับ นายทองเหม็นนะครับ อยู่ในตับวีรชนบ้างบางระจันนะครับ